คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องสองเสน่หา ซึ่งในวันนี้ได้ยกกองมาถ่ายทำกันที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าการมาถ่ายทำกันในห้างแบบนี้ย่อมจะมีปัญหากับจำนวนผู้คนอันมากมาย
ขายชั้นไหนพี่ขาย ขายชั้นอาหาร บิงซู ทีรามิสุ หรือว่าสตรอเบอรี่ทีรามิสุ
แอะ
หรือว่าจะเอา green tea สตรอเบอรี่บิงซู real chocolate บิงซู
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อนั้นเป็นตัว seasonal ค่ะอ่าหมดแล้ว
โอ้โอ้ ปัญหาเรื่องคนน่ะไม่มี มีแต่ปัญหาเรื่องความหิวของนางเอกล้วนๆเลยอะค่ะคุณผู้ชม
กินคิมมาไลดีกว่า
ว้าว คุณผู้ชมคะ หลังจากที่ผู้กำกับเห็นว่าการถ่ายทำที่โซนอาหารนั้น
บิงซู
อืมอาจจะทำให้นักแสดงเสียสมาธิ ผู้กำกับจึงได้ตัดสินใจย้ายกองมาถ่ายทำที่ชั้นเครื่องเล่นแทน แอะ คือ เอ๊ะเอ๊ะ โอ้โอ้ โอ้ยตายตาย เสียสมาธิยิ่งกว่าชั้นอาหารไปอีก อืมอันนี้มันคือหนีเสือปะจระเข้ใช่ไหมคะเนี่ยเอ๊ะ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 
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
คุณผู้ชมคะแม้จะมีเครื่องเล่นมากมาย แต่การจะเลือกเล่นแต่ละอย่างนั้นก็จะต้องดูเหมาะสมกับภาพลักษณ์ของนางเอกด้วย ดังนั้นคิมเบอร์รี่จึงเลือกเล่นเฉพาะเกมที่เหมาะสมกับความเป็นนางเอกเท่านั้น What?
Oh my god.
ถ้าคุณพระช่วย ซึ่งก็คือเกมซิ่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ เออเออแต่ละท่า อืมคิมคะ รบกวนให้เกียรติคำว่านางเอกด้วยค่ะคุณเนาะอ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 ัง
แงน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 อยากชวนเธอไปแงนแงนก็เอวเราให้แน่นแน่นก็อยากให้เธอเป็นแฟน
คุณผู้ชมค่ะยังไงก็แล้วแต่ในส่วนของการที่ได้มาถ่ายทำที่ห้างนั้นก็ทำให้สภาพความเป็นอยู่และอากาศในกองวันนี้เต็มไปด้วยความเย็นสบาย บวกกับฉากที่ถ่ายทำก็ล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่สนุกสนาน จึงทำให้นักแสดงทุกคนอารมณ์ดีและไม่มีเสียงบ่นให้ได้ยินเลย
แย่สนุกเลย เจมยังไม่เข้าสักลูกเลยอ่ะ
แอะ
นี่ให้เข้าคนเดียวเลย โอ๊ยเหนื่อยแล้ว
คือ
โห
เออเออ
เอ้าที่มันเต้นคนเดียวอ่ะ
โอ้โอ้
โอ๊ยเหนื่อย เหนื่อย
โอ้ยตายตาย ไม่บ่นเลยจริงๆค่ะคิอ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 ิม
บนบนบนแก้เบื่อ เบื่อต้องบนเอ้าบนแก้เบื่อ
โห